โปรคุ้มๆรีบตุนด่วน Oriental Princess เขาจัดโปรลดทั้งร้าน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คัดมาให้แล้วทั้งไอเทมเด็ดไอเทมดังที่สาวๆ ควรมีติดบ้าน บอกก่อนเลยว่าลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งร้าน คุ้มมาก พิเศษช็อปครบ พันแปดร้อย บาทรับฟรี Ready for Summer Set ผลิตภัณฑ์โฟมหรือเจลล้างทำความสะอาดผิวหน้า คู่กับผลิตภัณฑ์กันแดดผิวหน้าที่ร่วมรายการ คุ้มมาก ไอเทมแรกอันนี้ตัวฮิตตัวดังเซรั่มวิตซีลดทั้งทีก็ขอตุนหน่อย อีกตัวที่เลิศก็คือเอเซนส์บัวฉลองขวัญ ใครอยากเป็นสาวผมหอมก็ต้องจัดสเปรย์ฉีดผมบอกเลยยิ่งฉีดยิ่งหอม หรือจะเป็นน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น หรือจะจัดแบบ Travel Set ไปเลยก็ได้ สาวๆต้องมี Underarm Care แล้วที่เลิศของผู้ชายเขาก็มีใครจะซื้อฝากคุณแฟนก็ได้ และสกินแคร์ที่เราอยากแนะนำก็คือ Natural Acne Care สกินแคร์ซีรีส์ใหม่สำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะ และที่ขาดไม่ได้ Natural Acne Care Treatment Serum เนื้อบางเบาซึมไวช่วยลดปัญหาสิวได้อย่างตรงจุด แถมยังคงความชุ่มชื่นให้ผิว บอกเลยว่าสาวๆต้องมี บอกเลยว่าโปรดีๆ แล้วคุ้มแบบนี้ไม่รีบมาช็อปไม่ได้แล้วนะ ส่วนเราขอตัวไปช็อปก่อนที่ Oriental Princess ทุกสาขา